สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ความสวยงามของวัดวังน้ำเย็น ของจังหวัดมหาสารคามครับไป พากันไปเบิ่งไง มาพี่ มาเอาสวยงามครับความสวยงาม
อี
ครับ ของวัดวังน้ำเย็นนะ วันนี้ได้มีโอกาสได้พาครอบครัวมา ไอ้ทำบุญพี่น้องวัดวังน้ำเย็นก็เลยพามาถ่าย ทำให้เบิ่งว่า วังน้ำเย็นนี่สวยงามขนาดไหนไปว่าต่อท่อง
สวัสดีครับ
เออ
ชี
นี่ครับ ตรงในเป็นแบบนี้พี่น้อง
อืม
มันบ่ไล่ตาบ่นี่ดิ โอ้ยสวยงามเลยครับแผ่นกล้องเป็นมึงลูก ยังงามเลย โอ้ยังสวยงามเลยพี่น้องดูดิ ดูดิ เออ นี่พี่น้องความสวยงามนะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็อยู่จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้อ พิมพ์เข้าไปคำว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะก็จะเห็นวัดป่าโอ้สวยงามมากพี่น้องคนมื้อนี้ค่อนข้างเยอะ ครับพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่ข้างวัดนะพี่น้องก็จะเป็น ไอ้ แม่น้ำชี นี่ครับขอบคุณครับงามสวยๆงามๆนี่ บรรยากาศดีขนาดนี้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศทำเลวัดบนนะครับ นี่แผ่นกล้องให้เพิ่นเบิ่งโอ้งามงามงาม โอ้หม่องพักกุฏิสงฆ์ก็เย็นๆเนาะอยู่ข้างสระน้ำ ไปเพื่อพี่น้องคนกำลังหลั่งไหลเข้ามา ไป ไปพี่น้องเดี๋ยวค่อยมากันไหม สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากไปเก็บภาพบรรยากาศจากไอ้ภายในวัดวังน้ำเย็นมาให้พี่น้องเนาะแต่ว่ามีเวลาถ่าย YouTube นะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก็เก็บภาพบรรยากาศที่สวยงาม นี่ครับสถานที่ ไอ้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แหละวัดวังน้ำเย็น ถ้าผู้ใดเขามารับชมหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋มที่นี่ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ